กราบสวัสดีครับ FC แฟนคลับลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคี พักนี้มีแต่ความม่วน มีแต่ความฮา ทั้งคลิปตลก คลิปเพลงซอ คลิปเพลงลูกทุ่ง ฟังกั๋นอย่างเพลิดเพลินกับลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทั่วประเทศ ทั่วทุกมุมโลกที่รับฟังนะครับ ใผฟังอยู่ตี้ไหนตางใด พิมพ์ตอบมาแสดงความคิดเห็นนะครับ ทักทายกั๋นเข้ามา เอา ฟังอยู่ตั๊ดนี้ ฟังอยู่ตั๊ดนั้น เข้ามาอู้มาจ๋ากับลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีนะครับ แล้วก็จะไปลืมกดไลก์กดแชร์เน่อ ตางช่องยูทูบลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคี กดกระดิ่ง กดติดตาม แชร์หื้อลุงขี้เมาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวย แล้วก็ตางแฟนเพจลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามกั๋นได้นะครับ วันนี้มาในรูปแบบของเพลงนะครับ เพลงซอก่อนแล้วกั๋น เอาอะไรหาบรรยากาศเก่าๆ ในช่วงตี้มีโควิด งานปอยหลวงบ่มีนะครับ พี่น้องบางท่านบอกว่า โอ้ ก่ำลังจะแป๋งปอยหลวง ก่ำลังจะฉลองวิหาร ฉลองก๋ำแปง ก่ำลังจะแห่ครัวตานม่วนๆ โควิดมาบ่ได้แห่สักกำ ขอลุงขี้เมาเอาเพลงแห่ครัวตานมาฮ้องย้อนรอยอดีตตี้ผ่านมาตี้เฮาเกยแห่ครัวตานม่วนงานกั๋น มานี่ 2 ปี๋บ่มีงานปอยหลวง บ่ได้แห่ครัวตานครับ ลุงขี้เมาก็จะจัดหื้อกับงานเพลงซอตี้มีจื้อว่าแห่ครัวตานนะครับ ลุงขี้เมาก็แป๋งต้นครัวตานมาต้นนึ่งครับ จะเอาไปตานวัดใดดีหาตุ๊ลุง ต๋ามสถานการณ์โควิดอะครับ ตานมอกสัก 20 บาท แล้วผมจะแห่ครัวตานเข้าไป ตุ๊ลุงปั๋นปอนหื้อผมอยู่เนาะ <laughs> เอาม่วนเอางานกั๋นนะครับ ฟังครับ แห่ครัวตานครับ มาพร้อมกับกีตาร์คู่ใจ ไมค์คู่ชีพ ลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีครับผม
โฮหิวโฮ เอ้า โฮหิวโฮ โฮหิวโฮ หิวโฮ หิวหา ขบวนครัวตานแห่มา เจิญปี้น้องอาวอา มาฟ้อนฮับครัวตาน
วัดเฮาจัดก๋านจัดงาน ปี้น้องวงศ์วานมาจ้วยกั๋นเต็มตี้ บริจาคต๋ามจิตศรัทธา ฮ่วมพัฒนา ฮ่วมสามัคคี คณะศรัทธาของเฮามากมี วันนี้ซ้ำเป๋นวันดี ตึงน้องตึงปี้มาจ้วยแห่ครัวตาน แห่ครัวตานมาเป๋นเส้นเป๋นสาย ตึงญิงตึงจาย ไชโยโฮซาว
ก็ตึงบ่ว่า คนแก่คนเฒ่าจ้วยเป๋นกั๋นเป๋นเก๊า เอากั๋นเป๋นกั๋น ผ่อไอ้คำเตียวปัดต้องปัดเซ็ง ปี้ดาปี้เป็งฟ้อนนำหน้าครัวตาน บางพ่องก็เสิร์ฟเหล้าเป๋นดีม่วนดีงัน พ่องเมาจ๋นก๋านเพราะกิ๋นเหล้าลำเจน เสียงก้องเสียงก๋อง ทิงมองทิงมอง แห่ครัวตานตวยกอง เป๋นสายเป๋นเส้น ป้อบ้านแม่บ้านใผก็ตึงบ่เว้น พ่องฟ้อนพ่องเต้นเป๋นกังกะกังกา แต่มาเมินเมินปะกั๋น สวรรค์บ้านนามาเต๊อะ เฮามา มากิ๋นหวานตานฮ่วม ฮ่วมมือ ฮ่วมแฮง ฮ่วมใจ๋ ปี้น้องญิงจายม่วนใจ๋แต่ว่า พ่องฟ้อนดาบตบบ่าผาบสาวใหม่ จ้างฟ้อนมีหลาย กลุ่มหนุ่มสาวก็มา จัดฟ้อนเล็บฮับหัววัดหัววา ต้นครัวตานก็หลั่งไหลเข้ามา ม่วนแต๊ม่วนว่า มาจ้วยกั๋นแห่ครัวตาน ก็ตึงบ่ว่า คนแก่คนเฒ่าจ้วยเป๋นกั๋นเป๋นเก๊า เอากั๋นเป๋นกั๋น ผ่อไอ้คำเตียวปัดต้องปัดเซ็ง ปี้ดาปี้เป็งฟ้อนนำหน้าครัวตาน บางพ่องก็เสิร์ฟเหล้าเป๋นดีม่วนดีงัน พ่องเมาจ๋นก๋านเพราะกิ๋นเหล้าลำเจน เสียงก้องเสียงก๋อง ทิงมองทิงมอง แห่ครัวตานตวยกอง เป๋นสายเป๋นเส้น ป้อบ้านแม่บ้านใผก็ตึงบ่เว้น พ่องฟ้อนพ่องเต้นเป๋นกังกะกังกา แต่มาเมินเมินปะกั๋น สวรรค์บ้านนามาเต๊อะ เฮามา มากิ๋นหวานตานฮ่วม
โฮหิวโฮ เอ้า โฮหิวโฮ โฮหิวโฮ หิวโฮ หิวฮา ขบวนครัวตานแห่มา เจิญปี้น้องอาวอา มาฟ้อนฮับครัวตาน
ฟังกั๋นผ่านไปนะครับ ผลงานเพลงแห่ครัวตานจากลุงขี้เมานะครับ ขอฝากสู่อ้อมใจ๋ FC แฟนคลับลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคี ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งในยูทูบตวยเน่อนะครับ กดติดตามกระดิ่งในยูทูบ ท่านจะได้ฮับฟังทุกเรื่องราว ฮับดูทุกเรื่องที่ผมโพสต์ บ่ว่าจะเป๋นคลิปตลก ซอ เพลงนะครับ กราบขอบคุณนักๆ กราบขอบคุณหลายๆ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นและกั๋น สู้ สู้ สู้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ปะกั๋นในคลิปหน้าครับ